กัดเล็ก ตัวไม่ใหญ่หรอก เมื่อกี้กัดอยู่นะครับ แต่ไม่โดน เห็นไหมเมื่อกี้ วิ่งใส่เลย สองครั้งแรกผมส่งนานมันไม่อยู่ ครั้งนี้ผมเลยวัด ส่งตั้งนานเดินไปหนู ไม่อยู่เฉยเลย ผมเลยวัดเลย ตัวไม่ใหญ่หรอกดูแล้ว กัดอีกแล้ว อะไรวะ สี่ครั้งแล้ว
I will run, I will climb, I will soar.
ตึงมือเลยเมื่อกี้
บ่รู้อ่ะ ข่อยคาแต่แนมกล้องอยู่
โอ้ย ดึงมือเลยดึง
อยู่แล้วครับน้าสันอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ
ร้อย บักแด้ครับบักแด้ ใสปลาเค็มครับบักแด้นารันครับผม
สุดยอดมากครับน้าสัน
ใสปลาเค็ม ยอดครับ
อาวุธโดนอีกแล้วครับ แด้สีเขียวครับ
ดักแด้ครับดักแด้
ตัวเบิ่มเลยครับ
ใสสวยครับ
ยอดมากครับ
บ่อยากย่างเขาเลิกอยากเขาว่า ต้องมองเขาไปย่างเขาเลย ตกแบบนี้แต่เยอะแต่ว่าย่างเขาบอก ไปช็อตกันเนาะ
ใช่อยู่ดิ
บักแด้นารันทำงานแล้วครับผม ใส่ป๊อกใส่ป๊อก
แด้นารัน
บักแด้
หมายนี้เลยครับเนี่ยทุ่งนา
ครับผมใส่ป๊อกใส่ป๊อก
ถ่ายรูปครับถ่ายรูป
สุดยอด
ยอดมากครับ น้าสัน
I will run, I will climb, I will soar.